ออกทดลองมึงจักมันตัวใดเป็นตัวใด
พ่อชัยแล้วก็สวัสดี FC ทุกๆทท่านด้วยนะคะ
ตัดออกมันเหมือนกัน
อิหยังก่อสายาเฮาดับสนิทสิทธิ์ห้ามลงบอกผู้ใดตั้งให้ฮะ
มีตัวบ่
โอ
บุญธรรม
ทำไม
้แน่นอนอีหลี
บุญธรรม ดับสนิทสิทธิ์ถามลงพ่อว่า
เลขดับนี่บ่มาเนาะโอ้ยอม
อืมสามมันก็บ่มาอยู่กันสี่ก็บ่มาคือกัน
บ่มาเด้พ่อดับสนิทอีหลีเทื่อนี้
คักคักๆพี่น้อง FC ว่า
มันเห็นที่บอกว่าหกตัวมันเพิ่นมาอยู่ในหกตัวจนหน้าสาม
FC ว่าโอ้
บน
เลขดับพอใช้ตามให้ในเด้อว่าซั่นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเด้อเพิ่น
ลางคนก็บ่เชื่อดอก เขาเจ้าเขาเจ้าน้อยคนดอกที่เชื่อว่าอั่นเราลางคนก็เชื่อมันลางมันอยู่บ่ลางเทื่อมันบ่อยู่กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คันมันอยู่เขาก็
โอ้แต่เทื่อนี้อยู่คักอยู่เดะพ่อ
ว่าว่ามันเด้
จอด
อยู่แบบบ่มีเลย
มันก็ใครอยู่ถึงงวดก่อนนี่ก็ศูนย์ก็ใครอยู่
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้สี่ล่างก็งวดมันผ่านมาสี่ล่างมันก็อยู่อยู่
งวดนี้ได้แล้วบ่พ่อ
ได้แล้ว มันบ่ได้ยากเลยเลขดำ เขียนเอาโลดเนาะ <laughs> คันมันผิดก็คือมันผิดเด้อมันบ่ได้ยากเดะ
ผิดก็คือผิดเนาะ
อาก็คือถูกแล้วของ
อ้าวมันเป็นแนวทางเด้
เราบ่ได้เป็นนั่นเราบ่ได้เป็นผู้อันนั้นนำมันเนาะเขาเฮ็ดอยู่พู้นไปออกอยู่ไสล่ะหนึ่งหั้น
ค่ะ เป็นแนวทางให้คือเก่า
อยู่ไกลเราแท้ เป็นแนวทางซื่อๆไปมันบ่แม่นว่าสิไปอันนั้นเอาเดะ
ค่ะ
เขาออกอยู่กรุงเทพพู้นเนาะครับเนาะ
ถ้ามันไปอั่นออกบ่โตเราว่ามันก็ห่วย
อืม
คันให้หกเก้ามันไปออกห้าเก้าคือจั่งซั้นล่ะหนึ่งหั้นแล้วหกเก้าวงให้พร้อมเนาะ
ครับ แต้มเดียวอีกเนาะ
เออแต้มเดียวก็สองหกมันก็ออกห้าเอ่อออกอั่นห้าสองแน่ล่าง
ค่ะ แต้มเดียวพ่อ
มันอันละแต้มหมดเลยมันเป็นหยังบุนี่ถ้าเลขในสูตรมันมีอยู่มันเอาเอาใส่บ่ได้มันหลาย หลายหลายเพิ่นโอ้ยจักเพิ่นเฮ็ดมาจั่งใดหลายปานนี้ก็ถูกแล้วผู้ลางคนว่ามันแม่นอยู่คันมันถูกลางเทื่อมันก็บ่ถูกคือกันนี่เลข10ตัวจับใส่กันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันมันมาแล้วมันไคอยู่เอ้าเริ่มเริ่มแล้วไปนี่ เริ่มเอาแล้วบ่
เริ่มเลยค่ะพ่อ
ค่ะ
เริ่มเอาแล้วสิเขียนตั่ว
ดับสนิทสิทธิ์หามลงบ่สี่ล่างไม่มาเนาะ
เออว่ามันบ่มา
งวดที่แล้วเนาะ สี่ล่างไม่มาสามบนไม่มานะคะ FC
เอาบ่เอานั่นดอกเอาแต่ล่างดอกบัดงวดนี้
ฮะ
ย้านบนย้าน
เอาแต่ล่างบ่พ่อ
บ่
มันมันสิอืมบนย้านมันออกอยู่นะงวดนี้
ค่ะ
บ่มั่นใจซั่นบ่พ่อ
เออบ่มั่นใจอั่นเลขบนมันมันมีในสูตรนะก็เลยบ่บ่อยากดับ
นี่
ค่ะ
พ่อบ่มั่นใจว่าซั่นพี่น้อง
อย่าให้ดับนะพ่องั้นเปิดซะ
เออเอาดับล่างนี่มันรับล่างนี่มันพอได้อยู่
ดับล่างนี่ชัวร์กว่าแม่นบ่พ่อ
เออมันมันชั่วกว่าเลยเอาอันเดียวเลย เอาตาราง
เบิ่งสูตรแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออมันเบิ่งแล้วมันมันอยากเดินมาช่วงย้านมันผิดนะละบนน่ะ
ป๊าดมีแต่ตัวอ้วน
อิหยังนั่น
เอาตัวใดตัวใดตัวใด
กระบือ
โตใดโอ้ย
กระบือ
คืออ้วนงามแต่ตัวใดตัวใด
ถ่ายบ่ทัน เอาเบิดสุโตมีแต่โตงามๆพี่น้อง
เอาเบิดซุตัวแม่นบ่
เซาเซากว่าตัวเรามาขายออก10หนึ่งหั่น
ๆครับ
บ่
เซา30เรามาขายออก10หนึ่งก็ยังเหลืออยู่10กว่าอยู่
โอ้
เหลือ 10 กว่าตัวนี่บ่พ่อ
สอนเราเนาะ
อ่ามันออก10ออก12หรือ13ตัวแล้วเพิ่นขายมา
ค่ะ
อ๋อ
ได้เงินจักแสนแล้ว
ตอนเล่า
แต่ว่าเลี้ยงตัวโดนๆบ่เดะล่ะ
เป็นอาศัยช่วงจังหวะ
บ่ได้ไปไสมาไสแล้วผู้เลี้ยงควายก็ได้
ก็ ก็คือต้องมีใจรัก
เลี้ยง
โอ
เลี้ยงแบบ
จั่งสิอยู่ได้
้ยอาชีพอาชีพเลยบ่ได้ไปซื้อมาเนาะ
อาชีพเนาะครับเนาะ
อันนี้เว้าเพิ่นผู้เลี้ยงควายเด้อพี่น้องเลย
บ่ได้ซื้อมาแล้วก็ก็เลี้ยงเอาเลย มันออกแม่แพร่ลูกมาเองจั่งซี้นะ
เพิ่นเพิ่น
เลี้ยงเอา
เพิ่นอันนั้นมาบ่พ่อหมายถึงว่าเพิ่นเป็น
เลี้ยงมาตั้งแต่พู้นแหล้วยี่สิบปีคืนหลังพู้นแหล้ว ขายไปนำขายไปนำซื้อออกไปนำขายไปนำ
อ๋อ แต่ว่าควายเพิ่นหั้น
เลี้ยงมา
เริ่มเขียนแล้วไป
งามเดะ
ครับอ่ะสำหรับตัวเด่นพ่ออะเด่น
เอ่อบนบนเด่นไอ้หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
เออ แม่นตัวเขียนไว้อยู่นี่หนึ่ง
เด่นบนเนาะครับเนาะ
เด่นบนหนึ่งกับสามบน
ล่างละพอ
ล่างหกกับห้ามันเป็นมันเป็นสี่ตัวนะ
ครับ
ล่างหกกับห้านะคะ เด่นบนหนึ่งกับสาม
ไปจับศูนย์ใส่คือหนึ่งหันมันบ่ถูกเด้ศูนย์มันบ่เข้า
พ่อชัยเด่นหนึ่งกับสามเด้อพี่น้อง
บนบน
บนหนึ่งกับสามล่าง
บนหนึ่งกับสาม
บนหนึ่งกับสาม
จับคู่มันมันมีจับคู่คือเก่านั่นล่ะจับคู่รวมคือเก่านั่นล่ะแล้วก็บนล่าง เอาคือเก่าแต่ว่ามีตัวเล่นให้อยู่ดอกจักสามตัว
ครับ
ตัวสิเอาไปเล่นน่ะจับ
แนวทางสามตัวมีอยู่บ่พ่อ
มีแต่ว่าจับคู่ก่อน จับคู่เอาสองตัวก่อนเนาะ
ครับ ครับสองตัว
หนึ่งห้า
จับคู่นะคะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าแล้วก็ห้าสามโอ้ยสามห้าเด้อลืม
สามห้า
สามห้าสามห้าลางคนบ่อยากกลับเดะ
ครับ
สามห้าแล้วก็สี่สอง
สี่สอง
แยกออก แล้วก็สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
มันจักคู่แล้วล่ะเพราะมันหมดว่าตัวใหญ่หลาย
อ่ะหมดเดียวพอ
แล้วก็หกสาม
มันบ่เป็นตาเต็มเลขสามตัวทันได้เขียนอยู่
อ้าวบ่เต็มเนาะมันมีอยู่เจ็ดคู่หนึ่งหกสาม
หกสาม
แล้วก็หกห้า
หกห้า
มันมี เอ่อ มันมีเจ็ดคู่นะหกห้าแล้วก็ห้าสี่
ห้าสี่เจ็ดชุดเนาะพอเนาะ
มันมีเจ็ดชุด
สามตัวไม่จากชุดพอ
สามตัวมีสองชุด
สองชุดแมันบ่
สองชุดเอาตัวว่าใหญ่ก็ได้ดอก
ครับ
เขียนลงสามตัวเอาเนี่ยห้าสี่หนึ่งตัดหางเสือเอาเด้อตัวนี้
ครับ
ห้าสี่หนึ่งมันบ่มีในจำนวนอยู่หันแม่นบ่ล่ะ
ห้าสี่หนึ่งและ
ห้าสี่หนึ่งเนี่ย เอาดิบาดนี้
พ่อชัยกาฬสินธุ์นะคะ
จักเป็นผู้ใดแน่บาย
FC
ผู้นั้นบายผู้นี้บายเออหม้องเขียนไว้ก็จักไปไสบาดนี้เอ้า
บนเด่นหนึ่งกับสามนะคะท่านผู้ชม
ใจเย็นพ่อ
อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะพอเนาะ
เอ่อสุดเต็มนะ
ชุดเต็มนะคะ FC
ลูกชายมันเอาหนีเห็นไหม
เปิดไฟอยู่บ่
เปิดเปิด
อ่ะสำหรับเด่นบนนะครับหนึ่งกับสามนะครับ
มันเป็นนั่นหกหกสามตัวหนึ่งมันหกหกสาม
หกหกสามครับเอาสองชุดเนาะพอเนาะ
สองมีสองสูตรตอนเอาสองสูตร
ตัวเลขของพ่อชัยนะคะสำหรับตัวเลขชุดสองตัวแล้วก็ชุดสามตัวนะคะ แล้วก็เลขเด่นบนเด่นล่างอันนี้จะเป็นชุดเต็ม
มีตัวให้เล่นอยู่ไอ้วงกลม
ครับ
อืม เออตัวเดียวเนี่ยเอาตัวเดียวนี่วงกลมตัวนี้ล่ะ
เน้นๆหาซี่หนึ่งนี่
หาสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งเลย
บอกพ่อ
ครับ
เขามันเขามันออกตัวนี้นั่นคล้ายๆกับอันเลขสูตรให้เพิ่นนั่นไหม
สองตัวเด้อค่ะ หืม
ให้เพิ่นนั่นไปอ้วนๆตะกี้นะ
ค่ะ
โอ
มามานำตะกี้
้
อ๋อ
นั่นล่ะ มันเริ่มมันเริ่มสิเดินแล้วมันเริ่มสิเดินมัน
คล้ายๆกับเอาสูตรนั่นแม่นบ่
ได้เอาสูตรนั้นมาให้นะ
สูตรนี้กลับมาแล้วแม่นบ่พ่อ
กลับขึ้นมาแล้วมันมันได้ห้าสี่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คันเขาเขาตรงๆเลยเด้
สะ เอาแต่ก่อนมันเคยแตกสามตัวมัน
ครับ
มันแตกสามตัวจักเท่าไรจักเท่าไรเทื่อบาดนี้เลยบ่เบิ่งมาเฮ็ดเรียงเบิ่งแล้วมันหนึ่งหันมัน
แตกซาแตกซ่ายเลยเด้ตอนนั้น แตกหลายงวดเนาะพ่อเนาะ
มันผิดตัวหนึ่งอะนะบาดนี้มันสิเข้าเต็ม
โอ้บานนี้มันสิเข้าเต็มมาสั่น
ห้าสี่หนึ่ง
สองตัวนี่เอ่อวงกลมตัวใดพ่อ
พี่น้อง
ไอ้สองตัววงกลมหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เน้นเน้นหนึ่งห้านะคะ FC
หนึ่งห้าแล้วก็สามห้าบ่
สามห้า
สามห้า
วงเอาสองตัวนี่บ่ส่ำนี้เนาะ
ครับ
วงเอาสองตัวนี่ล่ะแค่สองตัวนี่ล่ะ
สามตัวหนึ่งชุดนะมาพอเนาะ
แม่นตัด
ห้าสี่หนึ่งนะครับ
ตัดตัดเล่นเอาเลยเด้ออันอันหา
อย่าลืมตัดด้วยครับเด้อห้าสี่สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ห้าสี่หนึ่ง บ่อันเอาตัดแต่ตัวท้ายก็ได้
อืม ตัดเอาสองตัวนี่บอกครับสี่
เออสองตัวหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ให้ตัดเอานะครับ
เออ
ภายในห้าสี่หนึ่งนะครับ เพราะใช่ว่าให้ตัดเอานะครับ
คันผู้ใดมักว่ามันน่ะก็จับใส่เอาเลยละอันเลขหนึ่งกับสามนี่
ก็ ครับ ครับ
บนนี่ที่จริงมันได้
มั่นใจเลยว่าพ่อ
ทุ
หนึ่งกับสามมาบนแน่นอนสิบ่คะพ่อ
ที่จริงมัน มาบงแน่นอน คือหนึ่งหันมันศูนย์หนึ่งสองมันก็เข้าสองอยู่ตกเพิ่นไปเล่นศูนย์หนักแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันมาเข้าสองบาทนี้มันหนึ่งสองสามนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็มีแต่ว่ามันจับเอาหนึ่งกับกับสามนะเอาเลขเลยเอาเลขคีกเออ
ไปใส่นำตัวที่เรามีแม่นบ่ค่ะพ่อ
ตัวใดผู้ใดเก่งแล้วคือก็เจ้าจับใส่น่ะ
ค่ะ
เจ้ามาเอาอยู่จั่งซี้ไปจับใส่ถือก็มี
ค่ะ
ล่างหกกับสองเขาก็ไปใจเอิ่นเอาไปใส่ห้าห้าหกห้าสองว่าเขาก็ได้
อืม ครับ
คันว่าแม่นตัวเก่าเจ้าได้หลายเด้หั่นก็ได้ โทรมาเอาเลขวิ่ง เอาแต่เลขวิ่งนี่ล่ะเขาเจ้าบ่เอาตัวอื่น
อืม
อืม
ซุมโทรมาเอาก็ได้
เด่นล่าง
โอ้ย
หกกับห้าบ่ค่ะ
ว่าจะมาหาเห็น
เด่นล่าง
มันเพิ่นลงไปแล้วนั่นเนาะ
ครับ เพิ่มเติมก็ได้พ่อ
ย้านมันหลายตัวโพดเลขสามตัวว่า
ตัวใดกัน
ครับ
เอาใส่ไปเลยพ่อ
สามตัวบ่
เลขสามตัวมันเป็นเอ่อสามเก้าสอง
เขียนตัวน้อยๆเลยนะ
สามเก้าสอง
อันนี้เพิ่มเติมบ่พ่อ
เออ เพิ่มเติมสามเก้าสองเพราะว่ามันมีอยู่
กันไว้บ่นี่
ก็
อันนี้ตัวกันบ่
กันก็ได้เออกันก็ได้สามเก้าสอง
อ๋อจะมีตัวกันสามเก้าสอง
วงกลมอะไรบ่พ่อ
FC
วงกลมได้
น่ะผมน่ะมามักแท้
เพิ่น นี่
วงกลมได้คู่คู่นี้กับคู่นี้ล่ะ
ครับ
อ๋อสามเก้าสองนี่บ่
สามเก้าสองกับอันนี้นะพี่มันต้องไปเห็น
โอ
วงไว้ไหม้
เขียนไว้แล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่
อ้าว
โอ้ย
ขอบคุณค่ะพุ่น
เอาหน่อยแต่
แม่เพิ่นเอาอีหยังให้นั่น
มันหมดพอดีบ่
เมื่อแล้วเมื่อแล้วสมพัก
โอ้
มาเอาโชคพร้อมและสมพักไปกินพร้อม
ไปสมพักพร้อมพี่น้อง
ค่ะ
ใจดีใจดีนะครับ คุณแม่ ครับ ของมาคุณถ้ำนะครับแม่ ครับ
อ่ะพี่น้องอันนี้สำหรับตัวเลขของพ่อชัยกาลสินธุ์นะคะสำหรับงวดนี้ชุดนี้ พ่อชัยกาลสินธุ์ขาใกล้กินฮอดขนว่าสั่นงวดนี้ก็สิบ่กินคือเก่านี่บ่พี่น้อง
มีหม้องเขียนเลขดับบ่ล่ะ
มีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นใหม่ใส่เลย
มันมันดับ
เอาใส่แผ่นเดียวกันไหน
อ๋อเขียนเขียนนี่
เออใส่แผ่นนี้สิ
นี่ครับนี่เนาะ
แหละเนาะก็เจ้าจังสิได้เอาเบอร์
วงแล้ว
ครับ
ว่าเป็น
โทรเราลงน้ำแน่
สี่เห็นไหม
เดี๋ยวโทรพ่อ
ครับ
เฮ็ด
เบอร์โทรพ่อ
ลงน้ำค่ะ
เป็นเฮ็ดเป็นสี่เอา
พ่อลงน้ำให้มันเรียบร้อย
ครับ เพราะว่าดับมีตัวเดียว
FC เพิ่น
มีตัวเดียวบ่เอาบ่รับดัง
อืม
รับรางบ่เอาบนนะ
เอาเ
ดับ
วันนี้
อาเบอร์โทรด้วย
ล่างอย่างเดียว
บนมัน
FC เผื่อใครโชคใครหมาน
บนมันนั่นเคลียร์มึงแล้วย้านนะ
เขาจะได้เอาตัวเลขไปจับเพื่อเพิ่นมีโชคเพิ่นจะได้แบ่ง
หามันมาเพิ่นว่าโอ้
อ่ะพ่อ
ปันให้พ่อนะ
ยดับจั่งใดบ่อยู่เพิ่นว่า
บอกเบอร์โทรผมมา มาในให้ไหมเนี่ยเพื่อสายบุญ
080ทุกภาคอันนั้นให้ใครยังน้อยติ
โอ้ ย อะ
อ่ะครับ
คันพิษถือกับเป็นน้ำแอดมินนี่แหละ
เออเอา
แอดมินกับผู้บอก
ถือว่าพ่อ
ก็จนไล่ตาเพิ่นมันหลายตัว
นี่ล่ะ
มันหลายตัวแน่อยู่นั่นล่ะ
อ่ะสรุปง่ายๆนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณวอชัยนะครับ
อาครับ หนึ่งหันมันก็ให้อัน96วง96เนาะมันไปออก95โอ้ย
ค่ะพ่อ
ครับแต่เสียดายแต้มเดียวแล้วพอ
เบียดกันเนาะ
ค่ะ
ตามที่จริงเฮ็ดเฮ็ดได้เดะบ่ลงบ่ลงไปซื่อ
ครับ ครับ
ค่ะพ่อ อ่ะ
สิพยายามบ่อยากอั่นซื้อหวยบัดนี้
ค่ะ ถ้าบ่ซื้อเลขเข้าแม่นบ่
ให้ให้ให้เข้ามันสิบ่อยากซื้อบัดนี้บ่ซื้อ
เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อบอกว่าไอ้สูตรนี่สูตรที่ว่ามันเคยเข้าสามตัวแม่นบ่
ครับ
เข้าสามตัวมันได้ห้าห้าสี่หนึ่ง
ที่เอามาเฮ็ดเนี่ย ค่ะ เพราะว่า
ห้าสี่หนึ่งนี่เล่นไว้โลด
ก่อนหน้านี้ถ้าที่เคยลงคลิปนั่นสามตัวมันเข้าบ่อย
มันโอ้ช่วงช่วงตั้งแต่กี้มันใส่เอากลับขึ้นมาแล้วนี่
ตอนนี้เอาสูตรนี้มาใส่แล้วแม่นบ่ กลับคืนมาแล้ว
มันมันคือสิเดินแล้วบัดนี้
สูตรสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เริ่มเดินแล้วมันสิเข้าปีใหม่แหม
สูตรสามตัวจะ
ครับ
มันสิเริ่มเข้าปี
กลับมาเดินพ่อบอก
เน้นเน้นสามตัวพ่อให้ตัวใดพ่อ
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่งหกหกสามบ่ตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็
เก้าสามเก้า
หกหกสาม
เก้าสามเก้าสอง
สอง
ครับที่วงกลมไว้นะครับสามเก้าสองกับ
เออวงวงกลมไว้สองคู่นี่ล่ะถ้ามันสิเดินว่า
ห้าสี่หนึ่งนะครับ เน้นๆนะครับ เพราะใช่เป็นว่าสามตัวมันเคยได้เคยมีโชคมากก็คือหาสี่หนึ่งนะครับ กับสามเก้าสองนะครับที่วงกลม
แต่ว่าเขาหันเขาบ่ได้บ่ได้แปลว่าโตดเดะ
หืมเป็นจะไดพ่อ
มันสิเข้าเต็มๆเลยบ่ว่าโตดเลยนะ
สามตัวเลย
ถ้า
ตรงๆ
เข้าสาม
ถ้า
เลยว่าพอ
ตัว
มันเข้านี่มันจะเข้าตรงๆเลยเนาะ
คันมันคันมันเข้ามามันสิเข้าแบบนั้นเลยคันบ่เข้าก็หายพุดไปคือกัน
อืม
ครับ
ช่วงไอ้
เลขเนาะมันก็เป็นบางช่วงคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
คือคนนี่ล่ะหาขึ้นหาลงคือกันนี่ล่ะ
แต่ว่าคันช่วงมันเข่านี่มันเข่าสามโตเลยเนาะ
มันต่อพู้นเด้เข้าสามตัวทีละสองละสามนี่มันมันมันพอเอาอยู่นะ
ค่ะ
ครับ ตอนที่เจอก็พอใช่ใหม่ๆเนาะครับเนาะเขาสามโตเป๊ะเนาะครับเนาะ
โอ้ยช่วงพู้นเขาไปหาเอาสูตรนี้แล้วไปแล่นเลยกี้
สูตรนี้แม่นบ่พ่อ
ครับ
สูตรนี้เลยล่ะมัน เดี๋ยวนี้มันก็อยากอ่อนอ่อนไปแหน่แล้วนะ
อันนี้สูตรสามตัว
สองสามปีมานี่ก็มาหัวแต่สิมาจับอีกนี่
ครับ
สูตรเข้าสามตัวกลับมาแล้วนะคะ ถ้าเข้าติดต่องวดนี่จะยะก็อย่างต่ำก็จะประมาณสามงวดติดเนาะพ่อเนาะ
มันมันพู้นเดะ
ค่ะ
เลขเลขสูตรนี่
อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ
แต่ว่ามันบ่หลายนะคันคันเราแต่เอา
ครับ
แคปนะคะ FC
อันเดียวสิเอาอันเดียวเลยคือได้คู่เดียวนั่นคือ
อืม
541โลด
งับเข้าไปแล้ว
ครับ หาซีหนึ่งเลย
หนึ่งหั้นมันได้
หางเดียว
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณหัวใจหลาย ๆ ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ